สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีและมีสาระ มะเร็งกล่องเสียงเป็นมะเร็งที่พบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง เพราะว่าหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงคือการสูบบุหรี่และการดื่มสุราครับ แม้ว่าหลายคนจะทั้งสูบทั้งดื่ม แต่ก็ยังไม่มีอาการอะไรในปัจจุบัน แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้สะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวัยกลางคน ก็อาจจะแสดงออกมาในรูปของภัยร้ายที่เรียกว่าเป็นมะเร็งกล่องเสียง หรือว่าเป็นก้อนเนื้อร้ายตรงนี้ได้ครับ และในวันนี้ในช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัชญามณีประสบโชค ภาควิชาโสตนาสิกลาริงวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้เรื่องของมะเร็งกล่องเสียงว่าทำไมคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะ คนที่สูบบุหรี่เยอะ จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งกล่องเสียงมากกว่าคนอื่น ในช่วงหน้าเรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เอ่อโรคมะเร็งกล่องเสียงอันนี้คืออะไรเหรอครับ
ก็สำหรับมะเร็งกล่องเสียงนะครับ ก็อย่างแรกสุดเราต้องรู้ตำแหน่งของกล่องเสียงก่อนนะครับ กล่องเสียงเป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณตรงกลางของลำคอนะครับ ประกอบด้วยกระดูกอ่อนที่อยู่ภายนอกนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อสายเสียงที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ ก็ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเปล่งเสียง รวมถึงสัมพันธ์กับทางเดินหายใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์บริเวณนี้ที่ผิดปกติไปนะครับ ก็จะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งขึ้น เรียกว่าตำแหน่งนี้ว่ามะเร็งกล่องเสียงครับ
อืมสาเหตุของมะเร็งกล่องเสียงมีจากอะไรได้บ้างเหรอครับ
สำหรับสาเหตุของมะเร็งกล่องเสียงนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ แต่ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสูบบุหรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ทั่วไป บุหรี่ไฟฟ้านะครับ หรือการสูบใบจากก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้เกิดการเผาไหม้และนำสารก่อมะเร็งเข้าไปสัมผัสบริเวณสายเสียงโดยตรง ซึ่งเมื่อมีการสะสมเป็นระยะเวลานานก็จะเกิดเป็นมะเร็งเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ อีกเช่นเดียวกันนะครับ เช่นการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากนะครับ การสูดสารเคมีที่เป็นพิษ เช่นแร่ใยหินนะครับ หรือการติดเชื้อไวรัสบางชนิด เช่น เอช พี วี หรือ Human Papilloma Virus นะครับ
อืมครับอาการเบื้องต้นที่เราสังเกตได้จะมีอะไรบ้างเหรอครับ
สำหรับอาการของคนที่เป็นมะเร็งกล่องเสียงนะครับ หรือสงสัยนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของเสียงแหบนะครับ โดยที่เสียงแหบเนี้ยจะไม่หายไปภายในสองสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ นอกจากนี้ยังมีอาการอื่นๆ ที่อาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งกล่องเสียงได้นะครับ อย่างเช่น มีไอมีเสมหะปนเลือดนะครับ กลืนติดกลืนลำบาก มีหายใจไม่สะดวกนะครับ และในกรณีที่โรคมีระยะลุกลามเนี่ยอาจจะพบว่ามีก้อนที่บริเวณคอได้เช่นเดียวกันครับ
อืมการวินิจฉัยโรคนี้เราจะทำยังไงได้บ้างเหรอครับ
สำหรับการวินิจฉัยโรคมะเร็งกล่องเสียงนะครับ ผู้ที่สงสัยก็ควรจะมาพบแพทย์นะครับ เพื่อตรวจร่างกายทางหูคอจมูกอย่างละเอียดนะครับ โดยแพทย์จะทำการส่องกล้องเข้าไปดูบริเวณสายเสียงนะครับ และอาจจะมีการตัดชิ้นเนื้อนะครับ เพื่อให้ได้การวินิจฉัยทางพยาธิวิทยาอย่างชัดเจนครับ
อื ก็คือผ่านการตรวจร่างกายส่องกล้องแล้วก็มีการตัดชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยานะครับเอ่อแล้วพอมาถึงการรักษาเนี่ยครับจะทำยังไงได้บ้างครับ
สำหรับการรักษาของตัวมะเร็งกล่องเสียงนะครับมีหลากหลายวิธีนะครับขึ้นอยู่กับระยะของตัวโรคแล้วก็สภาวะของผู้ป่วยนะครับ การรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยเหมาะสำหรับระยะเริ่มต้นเราสามารถผ่าตัดโดยวิธีการส่องกล้องเพื่อตัดชิ้นเนื้อมะเร็งนี้ออกได้แต่หากโรคมีระยะที่เป็นมากขึ้นอาจจำเป็นต้องผ่าตัดออกทั้งหมดรวมทั้ง กล่องเสียงออกทั้งหมดแล้วก็ยังต้องมีอาจจะผู้ป่วยจะไม่สามารถพูดได้และอาจจะต้องจำเป็นต้องเจาะคอครับ นอกจากนี้อาจจะยังเป็นยังจำเป็นต้องให้การฉายแสงและให้ยาเคมีบำบัดเพื่อไปทำลายเซลล์มะเร็งให้หมดครับ
อืมแบบนี้หลังผ่าตัดผู้ป่วยควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างเหรอครับ
สำหรับการตรวจติดตามหลังผ่าตัดนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับผู้ป่วยควรจะมาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อดูว่ามีการกลับเป็นซ้ำหรือไม่นะครับนอกจากนี้ผู้ป่วยก็ควรจะงดบุหรี่อย่างเด็ดขาดนะครับรวมถึงหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ ผู้ป่วยก็สามารถออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ก็ทำเหมือนปฏิบัติทั่วไปนะครับ
อืมแบบนี้เราจะป้องกันมะเร็งกล่องเสียงยังไงได้บ้างเหรอครับ
สำหรับการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงนะครับซึ่งอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญก็คือบุหรี่และแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นอยากเน้นย้ำให้คนทั่วไปนะครับเลิกบุหรี่โดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็งดหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์นะครับก็เท่านี้นะครับก็จะทำให้เรามีสุขภาวะที่แข็งแรงและปลอดภัยห่างไกลจากเรื่องของมะเร็งกล่องเสียงนะครับ
หากพบว่าตัวเองหรือคนรอบข้างมีอาการเสียงเปลี่ยนนานกว่า สอง สัปดาห์ ร่วมกับมีการสูบบุหรี่หนักหรือการดื่มแอลกอฮอล์เป็นปริมาณมาก อาจจะสงสัยเรื่องของมะเร็งกล่องเสียง ก็แนะนำให้มาตรวจกับแพทย์หูคอจมูกเพื่อทำการวินิจฉัยต่อไปนะครับ ในวันนี้ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัชญามณีประสบโชค ภาควิชาโสตนาสิกลาลิงวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้ากับช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ กับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่เราจะนำคำถามจากศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันในวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ
คุณหมอหัวใจให้กินวาฟารินอยู่ครับ พอดีไปพบแพทย์ทางด้านเชื้อรา ได้จ่ายยาคีโตโคนาโซลมาให้ พอดีร้านขายยาแถวบ้านบอกอันตราย ไม่ทราบว่ามีทางปรับแก้ไหมครับ
เมื่อใช้ยาคีโตโคนาโซลร่วมกับยาวาฟาริน จะทำให้การออกฤทธิ์ของยาวาฟารินเพิ่มขึ้น เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภาวะเลือดออกจากยาวาฟาริน ในเบื้องต้นแนะนำให้สังเกตอาการแสดงของภาวะเลือดออก เช่น เลือดออกตามไรฟัน จ้ำเลือดใต้ผิวหนัง และภาวะเลือดออกง่าย หากเกิดอาการดังกล่าวให้รีบไปพบแพทย์ทันที นอกจากนี้แนะนำให้ท่านแจ้งแพทย์ด้านผิวหนังที่สั่งจ่ายยาคีโตโคนาโซลให้ทราบว่าท่านรับประทานยาวาฟารินอยู่ เพื่อพิจารณาปรับเปลี่ยนการรักษาให้เหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
อยากทราบว่าถอนฟันกรามออกแล้วแต่ดันเสียวฟันข้างๆกับฟันกรามที่เพิ่งถอนออกไป เป็นเพราะอะไรคะ
อาการดังกล่าวอาจเกิดจากเหงือกบริเวณที่ถอนฟันไปยังไม่คืนกลับสมบูรณ์ ทำให้ผิวรากฟันซี่ข้างเคียงยังไม่มีเหงือกมาปกคลุม ทำให้เกิดอาการเสียวฟันขึ้น เมื่อเหงือกในบริเวณที่ถอนไปเกิดการคืนกลับ อาการดังกล่าวน่าจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามควรแปรงทำความสะอาดฟันตามปกติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ลมหายใจมีกลิ่นออกมาค่ะ เหมือนมีเสมหะไหลลงอยู่ที่คอตลอดเวลา มีกลิ่นปากออกมาทั้งปากและทางจมูกเลยค่ะ ทำอย่างไรดีคะ
เกิดได้จากหลายสาเหตุ อาจเกิดจากภูมิแพ้ ไซนัสอักเสบ เป็นต้น แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาริงซ์วิทยาค่ะ
ด้านข้างข้อนิ้วมือมีลักษณะบวมเป็นตุ่มแดง คิดว่าน่าจะอักเสบจากการถือของ ทายาเลพาริลมาประมาณสองเดือนแล้วแต่ไม่ยุบลงเลย อยากทราบว่าต้องรักษาอย่างไรครับ เกี่ยวกับโรคเกาต์หรือเปล่าครับ
แนะนำคนมาตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ประเมินและเห็นผื่นที่ชัดเจน และได้คลำดูลักษณะผื่นด้วยค่ะ ถึงจะสามารถวินิจฉัยโรคได้ และจะแนะนำวิธีการรักษาต่อไปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
อายุ ยี่สิบ ปีฝังเข็มยาคุมกำเนิดแบบ สาม ปี พอดีครบกำหนดเอาเข็มออก อยากทราบว่าถ้ายังไม่เอาออกแล้วไม่ได้คุมกำเนิดต่อมีสิทธิ์ท้องไหมคะ แล้วจะเป็นอันตรายไหม ถ้าคุมกำเนิดสามารถกินยาคุมกำเนิดได้เลยไหมคะ
ควรไปถอดยาฝังออกเพราะหมดอายุการใช้งานแล้ว ถ้ายาฝังหมดฤทธิ์แล้วก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะ คุณสามารถมาปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อถอดยาคุมออกได้ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เสียค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สามารถทานยาคุมต่อไปได้ แต่ต้องถอดหลอดยาออกก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ก็ครบแล้วนะครับกับคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมาถามในวันนี้ หากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งมาสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศิริราชออนไลน์ ดอท เน็ต และผมและทีมงานจะไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีความสนุกสุขภาพดีและมีสาระ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ